สวัสดีครับและขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Armored Legends วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเรือรบทางทหาร หนึ่งในกำลังสำคัญที่ปกป้องน่านน้ำและแสดงถึงศักยภาพทางทะเลของแต่ละประเทศ เรื่องราวของเรือรบไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนผืนน้ำ แต่ยังสะท้อนถึงวิวัฒนาการของเทคโนโลยี การเมืองการทหารและความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยของชาติ เรือรบถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการป้องกันการลาดตระเวน หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในยามภัยพิบัติ หากย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ยุคโบราณ มนุษย์ได้ใช้เรือเป็นเครื่องมือในการค้าขายและทำสงครามมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเรือสำเภาของจีนเรือไวกิ้งของชาวนอร์สหรือเรือไตรรีมของกรีกโบราณล้วนแต่มีบทบาทสำคัญในการขยายอำนาจทางทะเล และเมื่อเวลาผ่านไปการพัฒนาอาวุธก็ได้เปลี่ยนโฉมเรือจากไม้ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเรือเหล็กติดอาวุธหนัก เริ่มตั้งแต่ยุคของเรือกลไฟที่ใช้ปืนใหญ่ขนาดใหญ่ ไปจนถึงเรือประจัญบานในสงครามโลกทั้งสองครั้ง เรือประจัญบานหรือ Battleship ถือเป็นราชาแห่งท้องทะเลในยุคต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ตัวอย่างเช่นเรือยามาโตะของญี่ปุ่นที่มีปืนใหญ่ขนาดมหึมา หรือเรือบิสมาร์กของเยอรมันที่สร้างความหวาดกลัวให้กับกองทัพเรือฝ่ายสัมพันธมิตร เรือเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางทหาร แต่ในที่สุดก็ถูกแทนที่ด้วยการมาของเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือบรรทุกเครื่องบินคือหัวใจหลักของกองทัพเรือยุคใหม่ เพราะมันสามารถนำอากาศยานขึ้นบินได้จากกลางทะเล ทำให้ประเทศที่ครอบครองเรือประเภทนี้มีพลังในการฉายอำนาจไปทั่วโลก ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตและเจอรัลอาร์ ฟอร์ดซึ่งสามารถบรรทุกเครื่องบินรบได้หลายสิบลำและปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากเรือบรรทุกเครื่องบินแล้ว เรือพิฆาตหรือ Destroyer ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญมันมีความเร็วสูงคล่องตัวและติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีที่สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายบนเรือและใต้น้ำ เรือพิฆาตยังเป็นดวงตาและหูของกองเรือ คอยตรวจจับศัตรูด้วยเรดาร์และโซนาร์อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินจากภัยคุกคามรอบด้าน ส่วนเรือดำน้ำก็ถือเป็นนักล่าที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเล เงียบงันแต่ทรงพลังเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์สามารถปฏิบัติภารกิจได้เป็นเดือนๆโดยไม่ต้องขึ้นสู่ผิวน้ำและยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีที่มีหัวรบนิวเคลียร์ได้ ทำให้มันเป็นอาวุธเชิงกลยุทธ์ที่สร้างสมดุลแห่งพลังระหว่างประเทศมหาอำนาจ ในอีกด้านหนึ่งเรือฟริเกตและเรือตรวจการก็มีบทบาทในการลาดตระเวนและปกป้องน่านน้ำของประเทศขนาดเล็ก ถึงแม้จะไม่ได้มีขนาดใหญ่โตเหมือนเรือประจัญบานหรือเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการป้องกันชายฝั่งและการควบคุมเขตเศรษฐกิจทางทะเล ทุกวันนี้เทคโนโลยีเรือรบได้ก้าวหน้าไปอย่างมาก เราได้เห็นการติดตั้งระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่แม่นยำสูง ระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัย และเรือที่ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบใหม่ เช่นพลังงานนิวเคลียร์ หรือแม้กระทั่งแนวคิดเรือไร้คนขับในอนาคต สิ่งเหล่านี้ทำให้การทำสงครามทางทะเลเปลี่ยนไปจากอดีตอย่างสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเช่นระบบ Aegis Combat System ที่ถูกติดตั้งในเรือพิฆาตชั้นอาไลเบิร์กของสหรัฐอเมริกาเป็นระบบเรดาร์และการควบคุมการยิงที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธจากระยะไกล ทำให้กองเรือมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง ในขณะเดียวกันรัสเซียก็มีเรือรบติดอาวุธปล่อยนำวิถีไฮเปอร์โซนิกที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ด้วยความเร็วสูงเกินกว่าจะสกัดกั้นได้ง่าย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายประเทศก็เริ่มลงทุนพัฒนาเรือรบของตนเอง เช่นไทยที่มีเรือฟริเกตสมรรถนะสูงเรือดำน้ำและเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อย่างจักรีนฤเบศรซึ่งถือเป็นเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาค และมีบทบาททั้งในการป้องกันประเทศและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในช่วงภัยพิบัติ ความสำคัญของเรือรบไม่ได้มีเพียงด้านการรบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นทางการเมืองและการทูต หลายครั้งที่กองทัพเรือจากประเทศต่างๆส่งเรือรบไปเยือนประเทศพันธมิตรหรือเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วม นี่คือการแสดงออกถึงความร่วมมือและการรักษาสันติภาพในภูมิภาค อย่างไรก็ตามการสร้างและดูแลเรือรบต้องใช้ทรัพยากรมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายด้านการก่อสร้าง การบำรุงรักษาหรือการฝึกกำลังพลเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำอาจมีมูลค่ามากกว่าหลายพันล้านดอลลาร์ และต้องใช้ลูกเรือหลายพันคนในการปฏิบัติการ แม้ว่าในอนาคตสงครามเต็มรูปแบบอาจจะไม่เกิดขึ้นง่ายๆ แต่การมีเรือรบที่ทรงพลังคือการป้องปรามไม่ให้ศัตรูกล้ารุกราน และยังทำให้ประเทศนั้นมีบทบาทสำคัญบนเวทีโลก ดังนั้นกองทัพเรือจึงเป็นหนึ่งในเสาหลักของความมั่นคงแห่งชาติ สุดท้ายนี้โลกของเรือรบคือการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมที่ล้ำสมัย กำลังพลที่มีวินัยและยุทธศาสตร์ทางทหารที่ซับซ้อน ทุกลำต่างมีเรื่องราวเบื้องหลังที่สะท้อนถึงพลังและความทุ่มเทของชาติ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณชื่นชอบและอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีทางทหาร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไปสวัสดีครับ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Armored Legends ของเรา ขีดขีดขีด